อุ๊ยอยากตอบจังเลยพี่ไม่บันคาหนึ่งเดือนนะคะไม่ถ่ายมาสี่วันแล้วจะเป็นอะไรไหมคะอาการค่ะที่รักขาอาการเป็นยังไงเอ่ยนะคะเนาะ ถ้าสมมติว่าลูกของเรานะคะเนาะน้องเนี่ยไม่ถ่ายเด็กทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าสมมติกินนมแม่ล้วนด้วยนะถ้าสมมติเด็กกินนมแม่ล้วนที่อายุหนึ่งเดือนจนถึงสี่เดือนนะคะลำไส้ทำงานได้ดีมากขึ้นดูดซึมนมแม่ไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเจริญเติบโตและนมแม่เองค่ะสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยแทบไม่เหลือกาก จะเอาอะไรอื้อออกมาก่อนไม่มีกากค่ะนะคะน้องมันไม่มีกากคนที่ไม่มีกากก็ต้องสะสมปึ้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 มเพื่อให้ได้กากปริมาณที่เหมาะสมถึงจะถึงถึงจะขับถ่ายปรึ้นออกมาดังนั้นถ้าเด็กนมแม่ล้วนที่อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะคะเนาะเราจะต้อง ลำไส้อะจะไม่ได้ถ่ายทุกวันเด็กเนี่ยสามารถที่จะกินนมแม่ล้วนไม่ถ่ายสูงสุดได้ยี่สิบวันดังนั้นถ้าสมมติว่าลูกของเราไม่ถ่ายโดยรวมอาการเป็นอย่างไรถ้าลูกไม่ถ่ายกินได้หลับได้สบายสบายดีท้องนิ่มดีไม่อืดตึงไม่งอแงไม่ต้องกังวลแต่บางทีหลายๆวันไม่ถ่ายจะมีลมในในท้องอึดอัดแน่นท้องให้เราดูแลทามหาหิงแล้วก็นวดท้องให้ลูกนะคะเนาะแค่นั้นเองนะคะทำท่าเขาชี้พุงปั่นจักรยานในอากาศคุณแม่ไปกินผักผลไม้คุณแค่คุณแม่ดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นเน้นให้ลูกกินนมแม่ส่วนหน้านะคะนมแม่จะส่วนนมแม่ส่วนหน้านี้ก็จะไปช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลูกได้โอเคไหมคะหญิง